คุณจะมาด่าคุณจะมานู่นคุณมานี่แต่ในระยะ4 เดือนนะโอ้โหอนุทินเข้ามาเดือนเดียวโอ้โหอนุทินสอบไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านพ่องมึงอะเดือนเดียว เดือนเดียวกับปัญหาที่พรรคที่แล้วแม่งทิ้งเอาไว้ นะฮะเดือนเดียวกับปัญหาที่พรรคที่แล้วแม่งทิ้งเอาไว้ทั้งเรื่องชายแดน นะครับทั้งเรื่องการเจรจา ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ โอ้โหนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วมึงบอกเดือนเดียวอนุทินสอบไม่ผ่านพ่องมึงอะนะฮะขนาดโค้ชฟุตบอลเขายังเซ็นกันประมาณปีหนึ่ง2 ฤดูกาล1 ฤดูกาล ผมไม่ได้เข้าข้างอนุทินแต่คุณก็ต้องให้ความเป็นธรรม นะฮะ อย่างเศรษฐาเข้ามา ผมไม่เคยไปว่าแกนะครับตอนแรกๆอะนะฮะไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่พอแกจะออกดิจิตอลวอลเล็ตปุ๊บนะฮะนู่นนี่นั่นต่างๆเราก็แค่ไปดู สุดท้ายแล้วก็อ๋อ รู้ว่าตัวเองเข้ามาอยู่ไม่นาน นะฮะก็เลยไม่อยากกินมาม่าชอบกินไวๆคือรีบกินรีบไปก็เลยต้องออกโครงการใหญ่ๆ นะฮะเอื้อกับธุรกิจตัวเอง ใช้บริษัททำคริปโตเคอเรนซีใช้บริษัททำดิจิตอลวอลเล็ตต่างประเทศที่ทำให้กับบริษัทตัวเองเช่นเดียวกัน นะฮะใช้งบประมาณประเทศนู่นนี่ต่างๆก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วคืออยู่ไม่ได้ อะไรที่มันเป็นความมั่น อะไรที่มันเป็นภัยความมั่นคงเนี่ย นะครับกองทัพเขาจะไม่ปล่อย อะไรที่มันเป็นความเสียหายบ้าง นะฮะเช่นงบประมาณ นะครับอันนั้นก็พออารมณ์อร่วยได้ นะฮะ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ถึงบอกว่า คนไทยเองก็ต้องอดทนนะฮะที่จะอยู่ร่วมกับรัฐบาลนั้นไปด้วยกัน นะครับซึ่งถ้าคิดในมุมดีที่สุดเนี่ยนะฮะก็ไม่มีรัฐบาลไหนแย่กว่ารัฐบาลที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ นะฮะ ก็อย่างที่ บอกไปนะครับพรรคส้มเองก็เหลือเวลาไม่มาก44 สสเองก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ คุณน้ำแข็งเองก็เรียกได้ว่าต้องปากจัด ทำอะไรก็แล้วแต่กัดมั่วไปหมดนะฮะแล้วพอแชทหลุดออกมาก็ยอมรับว่าต้องการจะปั่น นะฮะเพราะประชาชนหูตาสว่างมากขึ้นใช่ครับหูตาสว่างมากขึ้นเพราะเวลามึงกัดใครแล้วมึงโดนสวนกลับเนี่ยนะแล้วมึงไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อ มึงแค่พูดไปเรื่อย นะครับแล้วก็มีหน้ามาถามว่านะฮะมีใครหน้าไหนนะฮะที่มันเป็นเห็บหมัดกัดกินภาษี ของประเทศ มันไม่ดีตรงไหนครับที่ฉันมาแฉมันดีครับ มันดีที่มึงมาแฉเนี่ยมันดีมากเลยครับ แต่มึงไม่มีหลักฐานครับมันก็เลยทำให้คนอื่นเขาเสียหายครับ นะฮะ มันดีครับพอมึงแฉแล้วมึงไม่มีหลักฐานกลายเป็นว่าไอ้คนที่โดนแฉเนี่ยถ้าเกิดมันผิดจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันทำลายหลักฐานได้มันซ่อนหลักฐานได้มันไหวตัวทันคือเวลามึงจะบุกจับใครเนี่ยมึงต้องบุกด้วยหมายค้นหมายจับและหลักฐานแล้วก็จับมันเลย นะฮะไม่ใช่มึงไปด่าว่าเฮ้ย กูรู้นะข้างในมึงทำบ่อนอยู่ แต่กูยังไม่ขึ้นไปหรอกเพราะกูยังไม่มีหมาย กูหาหลักฐานแป๊บนึง มึงคิดว่าเขาจะอยู่ให้มึงจับไหม สิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงกำลังประกาศหมดเลยให้ทุกคนระวังตัว มึงไม่ต่างอะไรกับไอ้ศิลป์เลย นะครับ พี่ศิลป์เนี่ยนะฮะก็ประกาศเหมือนกันว่ารู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ชั้นไหนตึกไหน นะฮะแล้วก็บอกว่าอีก3 วันผมจะเอาคนของผมลุยเข้าไปจับอีก3 วัน มึงรอให้มันขนของกลับหรือไง เป็นตำรวจแท้ๆ ใครบ้าบ้างไปบอกไอ้โจรเขารู้ตัว นะฮะ น้ำแข็งก็เหมือนกัน คือจะทำอะไรเนี่ยนะครับมึงต้องเร็ว ทุกอย่างมึงต้องเตรียมการพร้อมจะแฉใครจะทำอะไรนี่มึงแฉไปเรื่อยเลยกลัวว่าไม่มีอะไรเอามาเล่นเพราะอะไรเพราะตัวเองก็คะแนนตกต่ำ คือพรรคตัวเองก็คะแนนตกต่ำ นะฮะเพราะไปโชว์สันดานไม่ดีขอบคุณมากครับพี่นะฮะไปโชว์สันดานไม่ดีเอาไว้ นะฮะขอบคุณมากครับพี่กีโอ้โหไม่อยากอ่านชื่อเลยฮะ เมื่อกี้พี่กีเขาให้ของขวัญผมเนี่ยผมไม่อยากอ่านชื่อแกเลยนะ ชื่อแกแบบว่าแปลกๆมากเลยฮะนะครับก็นั่นแหละครับขออภัยด้วยนะถ้าอ่านชื่อผิดนะฮะพี่กี้ น้องพี่ไม่ได้ชื่อกีพี่ชื่อกี้ ชิบหายเลยทีนี้ นะฮะนะครับถ้าทางที่ดีพี่เขียนภาษาไทยให้ผมหน่อยนะ นะฮะ เพราะถ้าผมอ่านผิดเนี่ยมันจะไปทำลายวงตระกูลพี่เขานะ นะครับ พี่กี้นะฮะพี่กี้นะครับไม่ใช่พี่กี้นะ คือ KEE อ่ะ KEE อ่ะเอานะฮะ นะครับ ไม่งั้นพี่ก็ KIE อะไรเงี้ยให้ผมหน่อยนะครับผมนะฮะนะครับขออภัยนะครับพี่ถ้าเกิดว่าอ่านผิดขออภัยด้วย นะฮะบ้าบอคอแตกนะครับผมนะฮะไม่จบแค่นั้นนะครับ คุณน้ำแข็งนะฮะก็บอกว่า นะฮะใครอยากจะฟ้องอีกกี่คดีก็ฟ้องเลย นะฮะใครอยากจะฟ้องอีกกี่คดีก็ฟ้องเลย นะครับกี่คดีดิฉันก็รับได้ นะฮะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว นะครับทำไมคุณไอซ์ถึงกล้าพูดอย่างนี้ฮะ ทำไมคุณไอซ์ถึงกล้าพูดว่าจะฟ้องอีกกี่คดีก็ฟ้องเลย กี่คดีดิฉันก็รับได้เพราะอะไร เพราะเดี๋ยววันที่11ธันวาเนี่ยนะครับพี่กุ้งสวัสดีครับผมขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับผม เพราะเดี๋ยววันที่11 ธันวาเนี่ย นะฮะ มันหนี มันไม่ต้องมีเอกสิทธิ์สสพี่ มันเอกสิทธิ์ไม่ไหวแล้วเพราะมันใช้ไปหมดแล้วรอบนี้คือมันหนีมันโดนกี่คดีมันก็หนีครับ คนอย่างมันเนี่ยนะฮะไม่ยอมติดคุกหรอกนะฮะมันไปแน่นอนมันไปกับอีปวินนั่นแหละนะครับผมนะฮะแต่คอยดูนะถ้าพวกเรารู้ ว่ามันหนีแล้วเขาไม่ให้มันหนีเนี่ยนะฮะ พี่ปุ๊บปุ้ยขอบคุณครับผมนะฮะ นะครับมันเป็นช่องแคบไม่ได้เพราะเขาปิดด่านยาว นะฮะ พรรคส้มไม่เคยพูดเรื่องด่าน นะครับพรรคส้มเคยพูดอย่างเดียวคืออยากจะให้เปิดด่าน นะฮะพรรคส้มไม่เคยสนับสนุนเรื่องการปิดด่านเพราะอะไรเพราะมันหนีลำบาก แล้วขอโทษนะครับ พี่ศิลป์เนี่ยนะฮะเวลาหนีเนี่ยเขาใช้เครื่องบินส่วนตัวนะฮะ เขาไปเครื่องบินส่วนตัวนะครับนะฮะแล้วก็บินวนโชว์สักรอบหนึ่งนะฮะแต่คุณน้ำแข็งเนี่ยนะครับน่าจะไปทางเรือประมง นะฮะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะน่าจะไปทางเรือประมง นะฮะน่าจะไปทาง เขาเรียกว่า <laughs> ช่องแคบมะละกา เอ้ยมึงโดนพวกโรฮิงญาล่อมึงแน่ในเรือ เอ้าก็พี่ยังรู้เลยว่ามันจะหนีอ่ะผมก็รู้แล้วพี่คิดว่าเขาไม่รู้เหรอมันก็อยู่ที่เขาปล่อยหรือไม่ปล่อยแค่นั้นเอง นะครับถ้ามันเตรียมหนีหมดแล้วคนมาฟ้องมันสักประมาณ10 คดี มันก็คิดว่าไม่เป็นไรกูสบายๆกูหนีได้สักพักหนีไม่ได้เนี่ยหน้างอเลยนะ ทีนี้งองแงเลยนะฮะงองแงดิ้นเลยทีนี้เหมือนเด็กเลยนะฮะงองแงอยู่หน้าคุกเลย นะครับดีไม่ดีเอาไอเด็กปัญญาอ่อนอะไรมาชูป้ายอีกนะฮะแต่คนอย่างคุณน้ำแข็งเขาไม่อดข้าวหรอกนะครับเขาไม่อดข้าวหรอกหุ่นเขาเสีย น่าจะไปไล่กัดผู้คุมอะไรอยู่ในคุกด้วย นะเพราะน่าจะแวกแวกเหมือนเดิมนะฮะน่าจะไปอยู่ในนั้นนะครับนะฮะแล้วไม่รู้หนีได้หรือเปล่าด้วยนะฮะไอ้ประวินก็เตรียมต้อนรับอย่างดีนะฮะกะว่ามามีเพื่อนมานั่งเมาส์มงม้อยมอยเปล่าหรอกนะครับนะฮะดีไม่ดีไม่ให้หนีด้วย นะครับขอบคุณนะครับพี่อ้อขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะ นะฮะมีเรามีส้มไม่มีเทานะฮะมีส้มไม่มีเทานี่เขามีสโลแกนนะสโลแกนเขายาวเหยียดเลยนะ นะฮะมีพรรคประชาชนไม่มีสแกมเมอร์ นะฮะมีพรรคประชาชนไม่มีทุนสีเทา มีพรรคประชาชนไม่มีทุจริตนมโรงเรียน มีพรรคประชาชน ไม่มีใครโยกงบ คือทั้งหมดที่มันไม่มีหมดเลยเนี่ย นะฮะ มันไม่ได้เขียนมาข้อหนึ่ง มันไม่ได้เขียนมาข้อหนึ่งครับนะฮะคือมีพรรคประชาชนไม่มียาเสพติด ข้อนี้มันไม่ได้เขียนครับ นะฮะทุกอย่างมันเขียนหมดแต่ยกเว้นข้อเดียวที่มันไม่เขียนคือมีพรรคประชาชนไม่มียาเสพติด อ๋อพี่ปุ้มปุ้ยสมองมันไม่มีอยู่แล้วครับ นะฮะ ทุกครั้งที่มันทำแล้วเขาปล่อยให้มันทำสำเร็จ ฟังดีๆนะฮะทุกครั้งที่มันทำแล้วเขาปล่อยให้มันทำสำเร็จ จะนำไปสู่ความชิบหายของมันเสมอ ทุกครั้งที่เขาปล่อยให้มันทำมันจะเหลิงทุกครั้ง แล้วมันก็จะคิดว่ามันฉลาดทุกครั้งแล้วมันก็ไม่เคยจำ สลิมก็จะเครียดเสมอ ไม่รู้จะตอบโต้กับมันยังไงไม่เป็นไรครับใจเย็นครับ แฉดีแล้วครับ แฉดีแล้ว เพราะการปล่อยให้มันแฉ มันก็มีทั้งจริงกับไม่จริง แต่ทั้งจริงกับไม่จริงเนี่ย ก็ปล่อยให้มันเป็นคนสร้างศัตรูไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ต้องจัดการอะไรมันทั้งสิ้นเพราะเดี๋ยวที่เหลือก็คือศัตรูที่มันไปแฉเนี่ย มันจะจัดการกันเอง คุณไปแฉธรรมนัส คุณไปแฉพรรคนู้นพรรคนี้คุณไปแฉคนนู้นคนนี้ต่างๆที่เหลือที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคุณก็รู้ ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องจัดการครับจะไปจัดการระบบจะไปจัดการอะไรให้มันเสียเปล่าก็ดีแล้วถ้ามึงแฉแล้วเป็นความจริง มึงมีหลักฐานก็ดีแล้วไม่ต้องเสียเวลาหาหลักฐานก็แค่นั้นเอง ผมโอเคมากนะครับกับการที่คุณน้ำแข็งเขาไปนั่งแฉคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วผมก็โอเคมากๆถ้ามึงไม่มีหลักฐานแล้วมึงโดนฟ้องกลับสุดท้ายแล้วมึงไม่มีตังค์จ่าย นะฮะ มึงจะใช้คำว่าใครๆก็รู้ไม่ได้ มึงจะใช้คำว่ามีเบาะแสไม่ได้ นะฮะ มึงจะใช้คำว่าแปลงๆไม่ได้ นะครับในกระบวนการต่างๆมันต้องเกิดด้วยหลักฐานนะฮะมึงจะไม่ยอมรับหลักฐานมึงไม่ยอมรับกระบวนกฎหมายไม่ได้ครับ นะมึงจะทำตัวแบบนิสิตที่มาชูป้ายด่าอภิสิทธิ์ไม่ได้ครับ หนูไม่ยอมรับกฎหมายในประเทศไทยหนูทำตามความเชื่ออย่างเงี้ย ขอบคุณครับพี่นุ้ย นะฮะ สุดท้ายนี่ก็จะโดนล่อ เรื่องตึกสกายนายอีก แล้วก็บอกว่าถ้าหากแพ้คดีไม่มีตังจ่าย50 ล้าน นะฮะแล้วยังไงครับไม่มีตังจ่าย50 ล้านแล้วไงครับไม่ใช่ปัญหาของกูครับปัญหาของมึงนะ ฮะ ในขณะที่ไอซ์คำราม พ่อพิธาของเราก็ไปนั่งจ้อสื่อไม่หยุด คือผมฟัง ทิมพิธาหลังๆเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเริ่มคุยไม่รู้เรื่อง เริ่มเหมือนเป็นเด็กปยอไปทุกที เริ่มมีแต่ความเพ้อฝัน เริ่มมีแต่จินตนาการ หาหลักการไม่ได้ คุยโวโอ้อวดตัวเองพูดให้แม่งดูดีเป็นลิเกของแท้ นะฮะ ลิ้นพันกันลิ้นห่อไปหมด นะฮะ ผมเป็นคนที่พูดว่า voting turnout สูงสุดในประวัติศาสตร์ ผมภูมิใจมากผม ในยุคของผมผมพยายามที่ทำให้ทุกคนออกมาเลือกตั้งได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วผมก็เป็นฝ่ายชนะ นั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจใช่ครับ ไม่ได้เถียงครับมึงเป็นคนที่ทำให้คนกลับมาเลือกตั้งมากขึ้นครับแต่ในขณะเดียวกันครับพอคนกลับมาเลือกตั้งมากขึ้น ใส่ใจเรื่องการเมืองมากขึ้นเขาก็เห็นสันดานพรรคมึงมากขึ้นครับ เขาก็เห็นสันดานพรรคมึงมากขึ้นครับ นะฮะเพราะอะไรครับเพราะแรกๆคนที่เลือกพรรคก้าวไกลก็ยังไม่รู้สันดานของแต่ละพรรค เห็นแต่ภาพลักษณ์ที่มันดูดี ดูสวยหรูดูเป็นคนรุ่นใหม่ดูมีการศึกษาดูตอบคำถามเก่ง ดูท่องตำรามานะฮะ แต่พอมึงมาเป็นฝ่ายค้านโดยได้ตำแหน่งสส40กว่าเขตในการบริหารต่างๆมึงบริหารกันไม่เป็นเลยครับ มึงแฉเก่งครับไม่ได้เถียงครับแฉเก่งครับ แต่มึงไม่เคยเอาใครลงเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะมึงแฉเก่งอย่างเดียวครับ ขนาดให้มึงแฉเนี่ย เอาหลักฐานให้มึงแล้วเนี่ยมึงยังไม่สามารถปิดเกมได้เลย มึงไม่ต้องพูดถึงการบริหารประเทศครับ นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงการบริหารประเทศเลย นะครับถ้ามึงเก่งจะแฉมึงเก่งจะพูดก็พูดไปครับระบบเขาให้มึงพูดไปครับ ก็พูดไปเรื่อยๆครับ นะฮะ พูดอย่างกับตัวเองทำธุรกิจประสบความสำเร็จ ผมถามคำหนึ่งนะก่อนที่มึงจะบริหารประเทศอ่ะมึงมีธุรกิจอะไรที่มึงประสบความสำเร็จไหม ระดับ คุณเศรษฐาเนี่ย ลุงนิดเนี่ย สร้างธุรกิจแสนสิริมาจนประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแต่บริหารประเทศได้แค่นี้เอาคิดดูแล้วกัน นะฮะ ระดับคุณเศรษฐาระดับศิลป์อย่างเงี้ย นะฮะ ทำได้แค่นี้อะ ระดับคุณทิม ที่บริหารบริษัทพ่อตัวเองแล้วยักยอกเงินบริษัทตัวเองจนเจ๊งด้วยนะ พอพูดถึงคุณทิม ก็จะมีสลิ่มหลายๆคนไปบอกว่า เป็นผู้ชายตีเมีย ซึ่งมันก็จริง อีด้อมส้มก็ไปบอกว่า ทำไมเรา รับนักการเมืองตีเมียไม่ได้อ่ะเอ้า ทำไมเรารับนักการเมืองตีเมียไม่ได้ล่ะ ทิมก็เคยตีเมียมาแล้วเรายังให้โอกาสเลย นี่เราควรเลิกข้างความดีได้แล้วนะ เราต้องมาทำการเมืองแบบเรียวๆให้มากขึ้น มนุษย์ทุกคนมันก็เหี้ยได้หมดแหละเอ้าชิบหายเลยยังไงวะ ส่วนตัวเราว่าการตีเมียเป็นความผิดละหูโทษ พักแค่ภาคทันแล้วจับเข้าคอร์สสิทธิสตรี101ดีกว่าโอ อีเวน ตักกะไปสู่กระบวนการที่เลิกข้างความดี นะฮะเลิกข้างชาติเลิกข้างความดีทำการเมืองแบบเรียวๆคืออะไรการเมืองแบบเรียวของมึงคืออะไรไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วบอกว่านักการเมืองสามารถทำเหี้ยอะไรก็ได้ไม่เคยผิดเลยมึงเขียนไปเลยข้อเดียวจบ มึงไม่ต้องแก้อะไรมากเลยข้อเดียวมึงไปเขียนเลยเร็วๆไงดูที่ประชาชนมันรับได้เปล่า ไปเขียนเลยนะครับเปลี่ยนรัฐธรรมนูญปี60แล้วก็บรรจุแค่ข้อเดียวพอ เขียนแค่ข้อเดียวพอนักการเมืองสามารถทำเฮียอะไรก็ได้ในประเทศโดยไม่ผิดครับถ้าเกิดประชาชนยังจับไม่ได้ เรียวๆไง ไม่ต้องมาปั้นคำ ยกเลิกมาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ เปลี่ยนเป็น ถ้าความผิดยังไม่เป็นที่ประจักษ์ แสดงว่ายังไม่มีความผิด ถ้าความผิดยังไม่เป็นที่ประจักษ์แสดงว่ายังไม่มีความผิดหมายถึงอะไร นะฮะหมายถึง คือถ้าเกิดกูทำความผิดแล้วยังจับไม่ได้ก็ไม่ผิดครับ พอคุณไอซ์ พอพรรคตัวเองโดนจี้ไปในเรื่องของการตรวจสอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณโรมก็เริ่ม <coughs> ระวาดระแวงเพราะว่าพรรคเห็นได้ข่าวว่าไปเปิดบัญชีม้าอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้น จากเพจจักรวาลด้อมส้มหรืออดีตที่เพจที่ชื่อว่า วันนี้พรรคส้มโกหกอะไร ซึ่งทีมงานก็สนิทกับผม นะฮะ พอโดนแฉโดนขุดออกมาเนี่ยนะครับ โรมก็เลยออกสื่อ รีบออกมาบอกว่าให้สื่อกลับมาตั้งหลัก อย่าไปพุ่งเป้าที่พรรคตัวเอง เรื่องที่ควรพุ่งเป้าสนใจก็คือผลประโยชน์ของชาติ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องของพรรคผม นะฮะ ให้ตั้งสติกัน ให้กลับไปสู่ว่าเรื่องที่ควรพุ่งเป้าสนใจคือผลประโยชน์ของชาติ และไอ้พวกทุนเทาที่มันจะครองประเทศอยู่แล้ว อย่ามาตีฟูดราม่ายิบย่อยอย่ามาเบี่ยงประเด็นเลย มันรักชาติขึ้นมาทันทีครับ มึงรักชาติขึ้นมาทันทีเลยพอเรื่องโดนมึงปุ๊บมึงรักชาติและทีมึงไปตีกันจอมพลังไปตีเรื่อง กันสนิทกับธรรมนัสหรือไม่สนิทกับธรรมนัสโอ้อันนั้นเรื่องระดับชาติมากเลยดิ โอ้ผลประโยชน์ของชาติ นะฮะมีงอนอีก ทำไมอ่ะ ทำไมสนิทไม่บอกว่าสนิทอ่ะทำไมสนิทถึงบอกว่าไม่สนิทอ่ะทำไมอ่ะทำไมการทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมไอ้ถามแค่นี้ว่าสนิทหรือไม่สนิทอ่ะทำไมกันต้องกู้ไอ้ด้วย โอ้ยอิบอาย นะฮะ นะครับน่าจะหึง เขาแถลงเรื่องอะไรเขาแถลงเรื่องชี้แจงบัญชีมูลนิธิ นะฮะมึงอยากรู้เรื่องบัญชีว่าโปร่งใสไหมเขาก็แถลงเรื่องบัญชีมูลนิธิมึงไปถามเรื่องสนิทกับใครสนิทกับคนนู้นสนิทกับคนนี้ มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า นะฮะ ถ้ามึงจะคุยเรื่องส่วนตัวเขาไปคุย นะครับงานเขาทำหรือเปล่าบัญชีเขาทำหรือเปล่าเขารับบริจาคไปเขาทำจริงหรือเปล่าเขาไปสร้างถนนจริงหรือเปล่าไปตรวจสอบตรงนั้น จะสนิทกับใครมันเรื่องของเขา กันไม่ใช่นักการเมือง นะฮะ ให้หาเขาแถลงข่าวเรื่องการชี้แจงบัญชีไปถามว่าเขาสนิทกับคนนั้น มีคนถามผมว่า นะครับ คิดยังไงกับ3แคนดิเดตนายกของพรรคประชาชน โดยมีคุณเท้ง คุณไหม และคุณต้น ที่เป็นมือวางยุทธศาสตร์ตั้งแต่สมัยยุคอนาคตใหม่ซึ่งก็ โดนยุบไปแล้ว นะฮะอยู่ในแก๊ง3ต่อ ต๋อม ติ่ง ต้น นะฮะซึ่งเป็นมือวางยุทธศาสตร์ที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบไปแล้ว แล้วก็มาวางยุทธศาสตร์ให้กับพรรคก้าวไกลก็โดนยุบไปแล้ว ติ๋ง ต๋อมติ่งต้นตุย แล้วก็มาวางยุทธศาสตร์ให้กับพรรคประชาชนก็44สสก็โดนคดี ที่ผมสงสัยมาตลอดเนี่ยนะครับก็คือคุณไหม เขามีบุคลิกแปลกๆนะฮะตั้งแต่ สมัย อภิปรายในสภา อภิปรายไปก็บอกว่าเงินหมื่นเนี่ยสู้คนละครึ่งไม่ได้ นะฮะ ยุคนี้เผด็จการกับยุคลุงตู่อีกอะไรเงี้ยแล้วก็มาด่าลุงตู่แล้วก็มาชมลุงตู่กูงงมากเลยคุณไหมนี่คือกูงงมาก นี่ล่าสุดก็มาชมอนุทินอีกว่าอนุทินสอบผ่านนะจากการไปประชุม ผู้นำที่ผ่านมานะฮะ แล้วพอสังคมถามไปถามมาก็กลับไปด่าอนุทินต่อ ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับนะแต่ผมก็จะบอกว่า นะฮะก็ไม่รู้ว่าใครสอดไส้อะไรไว้ข้างใน แต่ทุกพรรคมันมีการสอดไส้เข้าไปหมด ผมถึงบอกไงว่าทำไม ถึงรู้ได้ว่าพรรคส้มมีบัญชีม้า กลยุทธ์ก็คืออะไรรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งโดยการอะไรโดยการเอาคนของเราเข้าไปอยู่กับเขา บางทีคนของเราก็ต้องด่าเก่งๆหน่อย นะฮะด่าจนเสมือนว่าแบบว่าอารมณ์ประมาณว่านะฮะ มึงไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามแน่นอน ด่าจนฝั่งตรงข้ามแม่งหมั่นไส้อะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ นะฮะก็เหมือนกันพี่ก็ต้องไปช่วยจับตามองนะครับว่าใครเป็นใครในนั้นนะฮะนะพี่อย่าคิดว่าทุกคนเป็นส้มหมดในพรรคส้ม นะครับพี่อย่าคิดว่าทุกคนเป็นส้มหมดในพรรคส้มเพราะอะไรเพราะไม่งั้นข้อมูลมันไม่หลุดออกมาหรอกครับ ทั้งแชท ในไลน์ นะฮะทั้งข้อมูลบัญชีม้าทั้งข้อมูลนู่นนี่ต่างๆนะผมถึงบอกไง จะคุมทุกพรรคการเมืองได้ต้องมีคนของเราไปอยู่ทุกพรรคสีจิ้นผิงก็เหมือนกัน บริษัทใหญ่ๆในประเทศจีนมีคนของพรรคคอมมิวนิสต์เข้าไปนั่งอยู่ทุกคนครับ อยู่ทุกบริษัทครับ นะฮะจะขับเคลื่อนประเทศไทยต้องมองให้เห็นเขาเรียกว่า ต้องรู้แจ้งนะฮะการรู้แจ้งคืออะไรคือต้องทำยังไงก็ได้ให้รู้ทุกเรื่อง ฝรั่งเนี่ยนะครับ มันออกแบบแบงค์$1โดยมีพีระมิดอยู่ด้านซ้ายมือ ในพีระมิดเนี่ยนะครับมันจะมีดวงตาที่อยู่ข้างบน ที่เรียกว่าอิลูมินาติ อิลูมินาติแปลว่ารู้แจ้ง การรู้แจ้งหมายถึงว่าอะไรมันรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วทำไมมันถึงรู้ มันก็เลยต้องสร้างอะไรทำยังไงให้มันรู้มันก็เลยต้องสร้าง เทคโนโลยีขึ้นมาที่เรียกว่าดาวเทียม Google Earth อะไรต่างๆที่มันทำให้มองเห็นทั้งโลกได้ นะฮะ ก็เหมือนกันครับไม่งั้นมันจะคุมโลกนี้ไม่ได้ มันจะแทรกแซงไม่ได้เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ถึงบอกว่า ประเทศไทยก็เหมือนกัน ยุค นี้เป็นยุคที่ เกิดรัฐธรรมนูญที่ทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอซึ่งคุณต๋อมชัยธวัฒน์ก็พูด บอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ เพราะอะไรครับเพราะถูก บล็อก หลายสิ่งหลายอย่างมาก เอาแค่มาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์เนี่ยมึงก็ปฏิบัติกันไม่ได้แล้ว เอาแค่จะออกนโยบาย นะฮะอภิปราย การออกนโยบายงบประมาณต่างๆต้องชี้แจง นะฮะและออกนโยบายงบประมาณต่างๆให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติก็จบแล้ว และต้องรักษาวินัยทางการคลัง นะฮะและต้อง มีความรอบคอบในการปฏิบัติงานเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ โปร่งใสรอบคอบเปิดเผย แค่นี้ก็จบแล้วถึงบอกไงครับว่ามันบล็อกจน ไอ้พวกเฮียมันอยู่กันลำบาก หากถามว่าแคนดิเดตนายก ของพรรคประชาชนคิดยังไงบ้างก็ไม่ได้คิดยังไงนะครับเพราะว่าเคยพูดไปแล้วว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยถ้าพรรคประชาชนไม่ได้เป็นเสียงข้างมากพรรคแดงไม่ได้เป็นเสียงข้างมากจบแล้วครับ จบแล้ว เพราะมันจะตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็คืออะไร เสี่ยหนูก็อยู่ไปยาวๆการตั้งรัฐบาลไม่ได้คืออะไร สมมุติว่าส้มได้อันดับหนึ่งแดงได้อันดับสองพี่คิดว่ามันจะรวมกันได้ไหม มันรวมกันไม่ได้หรอกครับ นะฮะ เพราะมันด่ากันแหลกลานขนาดนั้นตรวจสอบกันแหลกลานขนาดนั้นตีกันขนาดนั้นมันรวมถึงมันรวมกันได้ด้อมที่ตีกันอยู่มันก็รวมกันไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งไม่มีใครอยากรวมกับส้มครับทำไมถึงไม่มีใครอยากรวมกับส้ม ส้มถือธงแก้112ครับแก้หมวด1หมวด2ครับ พี่คิดว่ามีพรรคไหนจะเอาด้วยไหม ถ้าเอาก็เสี่ยงล้มล้างการปกครอง เพราะฉะนั้นนิมิตหมายของส้มก็คืออะไรต้องเป็นเสียงข้างมากให้ได้ซึ่งถ้าไปดูผลการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมานั่นแหละครับประชาชนได้หูตาสว่างอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วภูมิใจไทยก็จะไปรวมกับอะไร ภูมิใจไทยก็รวมกับแดงก็ไม่ได้แดงจะรวมกับภูมิใจไทยก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะตีกันอยู่ตีกันหนักด้วย ภูมิใจไทยจะไปรวมกับส้มได้ไหมก็รวมกันไม่ได้ นะฮะ สุดท้ายก็คืออะไรคนที่รวมกันได้ก็มีแต่ภูมิใจไทยกล้าทำประชาธิปัตย์ รวมไทยสร้างชาติ หรือพรรคอะไรอ่ะ ที่เป็นสีน้ำเงินอ่ะรวมๆกันอ่ะก็อยู่แค่นั้นแหละครับ แต่แดงบอกว่าจะรวมกับส้มเพื่อล้มน้ำเงิน แดงบอกเนี่ยคือใครบอกครับ แดงบอกเนี่ยคือใครบอกครับถ้าเป็นด้อมเนี่ยมันตัดสินใจไม่ได้หรอกครับ ถ้าเป็นด้อมมันตัดสินใจไม่ได้หรอกครับ นะฮะ แล้วถ้าแดง ไปรวมกับส้ม แล้วต้องแก้112ไหม ต้องแก้หมวด1หมวด2ไหมแดงจะเสี่ยงในการโดนยุบพรรคไหมแดงจะเสี่ยงการล้มล้างการปกครองไหม นะฮะทุกวันนี้แดงก็จะไม่เหลือใครแล้วนะครับเลือดไหลออกจากพรรคตลอดเวลานะ เพราะนั้นจะรวมกับส้มได้ส้มต้องอะไรส้มต้องไม่มี112ไม่มีหมวด1หมวด2ใช่ไหม นะฮะ แต่ถามว่าที่มันรวมกันเนี่ย ด้อมมันรวมกันได้ไหมพี่ไปดูกระแสโซเชียลด้อมมันดิด้อมแดงกับด้อมส้มเป็นยังไงอะถ้าเกิดว่าแดงกับส้มจูบปากกันอะคำถามคืออะไร จะมีด้อมส้มจำนวนหนึ่งที่ไม่โอเคใช่ไหมด้อมแดงจำนวนหนึ่งที่ไม่โอเคใช่ไหม นะสุดท้ายคิดว่ามันจะไปกันได้ไหม สมมติว่าส้มได้ที่หนึ่งแดงได้ที่สองพี่คิดว่าไอ้สินมันจะยอมอยู่ใต้ไอ้เท้งไหม พี่คิดว่าคนอย่างสินเนี่ยจะยอมอยู่ใต้ไอ้เท้งไหม คนอย่างจุลพันธ์ จะไปยอมแบบว่าเอามือกุมไข่แล้วไปบอกครับท่านครับท่านเท้งอย่างเงี้ย พี่คิดว่าจะยอมเหรอ ไม่มีทางหรอกครับ นะฮะ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าบริหารก็ไปไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นก็กลับไปอีหลอบเดิมคืออะไรครับทุกพรรคก็ต่างจะได้คะแนนเสียงข้างมากเพราะไม่อยากจะรวมกับใคร แต่ มีพรรคหนึ่งที่ไม่เอาอะไรเลยไม่ได้สนใจอะไรเลยไม่ได้ประกาศว่าตัวเองจะต้องครองคะแนนเสียงเท่าไหร่คืออะไรคืออนุทิน อนุทินแม่งชิวมากเลย ยังไงก็ได้ ไม่มีอะไรเหมือนรู้อยู่แล้วเหมือนรู้อยู่แล้วมึงก็เดี๋ยวมึงรวมกันไม่ได้มึงก็ต้องมาหากู มึงรวมกันไม่ได้มึงก็ต้องมา พี่หนู นะแล้วพี่หนูเอาไหมพี่หนูก็ไม่เอาเพราะถ้ามึงถือ112อยู่พี่หนูเอาไหมล่ะพี่หนูก็ไม่เอา ก็เหมือนกันตอนที่มันชนะการเลือกตั้ง14ล้านเสียงอ่ะ ก็สวบอกแล้วบอกว่าถ้ามึงถอน112ออกได้เนี่ยเขาก็จะช่วยโหวตมึงก็มึงไม่ถอนไงมึงยอมทิ้งทุกนโยบายที่มึงพยายามจะทำเนี่ยเพื่อเอา112อย่างเดียวไงครับ